Good morning วันนี้อากาศดีค่ะ ฝนไม่ตก แดดกำลังจะออก บรรยากาศตอนเช้าค่ะ หลังฝนตก เมื่อคืนฝนตกหนัก น้ำในบ่อก็เริ่ม เต็มละ แล้วก็ใสแล้วด้วย หลังจากขุดสระเสร็จ ฝนก็ตกทุกวันเลยค่ะ แต่วันนี้ฟ้าหลังฝนอากาศดีค่ะ วันนี้ตะวันก็เริ่มปลูกต้นไม้ แล้วก็ เอาบัวมาลงค่ะ งานวันนี้ ทำค้างผักค่ะ ฝนไม่ตกมาหลายวัน น้ำที่เคยสีเขียวก็เขียวเข้มข้นขึ้นทุกวันค่ะ น้ำเป็นปัจจัยสำคัญของการเกษตรค่ะ เราไม่มีน้ำก็จะลำบากในการดูแลต้นไม้ที่เราเพิ่งลงปลูก ก่อนหน้านี้ตะวันลงไปตักน้ำในสระขึ้นมาลดน้ำต้นไม้ทีละต้น ซึ่งก็จะใช้เวลาแล้วก็ลำบากพอสมควร วันนี้เราก็เลยเร่งมือที่จะทำแท้งน้ำค่ะ เพื่อประหยัดงบประมาณ พี่ชายเลือกที่จะใช้ท่อปูนค่ะ ในการมาก่อทำเป็นสแตนตั้งของแท้งน้ำ น้ำบาดาลไม่ได้เจาะลึกมากนะคะ แล้วน้ำก็จะมีไม่ค่อยมากด้วย ไหลไม่ค่อยแรงแต่ก็ไหลเรื่อยๆค่ะ ด้วยบริเวณนี้จะไม่ค่อยมีน้ำอยู่แล้วนะคะ จะไม่มีตาน้ำ น้ำก็เลยไหลพอประมาณ ทาดาม พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะคะ ยังเช้าอยู่พอดีวันนี้ มาไหว้ขอบพระคุณพระแม่ธรณีค่ะ ที่ช่วยปกปักรักษา พอดี เมื่อวันก่อนค่ะ ตะวันทำกุญแจรถหายแล้วทีนี้ มาเดินหาแบบ คือหาทุกจุดที่คิดว่ามันน่าจะตก เพราะว่าเส้นทางที่เรามาเนี่ยมันไม่ไกลเลย แล้วซึ่งเราก็จำได้หมดว่าเราไปตรงไหนยังไงบ้าง หาอยู่งั้นนะคะ ไม่เจอคืนนั้นไม่เจอ แล้วก็ฝนตก พรุ่งนี้เช้ามาใหม่มาหาใหม่ หาทั่วพื้นที่ก็ไม่เจอ หาอยู่3วันค่ะ หาอยู่ที่เดิมนี่แหละ หาทุกจุดที่เดิม ไม่เจอ พออีกวันนึงค่ะ มาดูสวนตามปกติ พอเดินเข้ามาเท่านั้นแหละ คือมองเห็นแต่ไกลเลย แล้วก็ตั้งอยู่บนฟางแบบ ก็คือตั้งอยู่ข้างบนเลยอะ วางแบบชัดเจนเลย ก็เลยรู้สึกว่า โอ้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และปาฏิหาริย์มีจริง เดี๋ยวจะพาชมนะคะว่าวันนี้เรามีการอัปเดตอะไรบ้าง เมื่อวานค่ะ หลังจากที่ฝนตกนะคะ ตกต่อเนื่องกันมาประมาณหลายวันอะเกือบอาทิตย์ ปรากฏว่าสระของเราพังยับเลยค่ะพี่น้องคะ สระที่พังหัวใจที่ว้าวๆแหว่งแหว่งเราก็ต้องทำใจค่ะ หญ้าที่เราหว่านไว้มันก็เริ่มที่จะขึ้นมาแล้ว ค้างผักนะคะ เรากำลังจะปลูกถั่วฝักยาวค่ะ พอดีมีเพื่อนสาวของเราให้พันธุ์ถั่วฝักยาวมา ซึ่งมันกรอบอร่อยมาก ไม้ไผ่10ลำตัดอยู่ทั้งวันเลยค่ะ อากาศร้อนมาก น้ำสีเขียวพระอินทร์ของเรา <laughs> เขียวมากเลย ดูสิ แต่ว่าน้ำข้างล่างก็คือใสนะ แต่ก็เขียว ข้างล่างก็เป็นตะไคร่น้ำ ถ้ามีปลามาปล่อยมันก็น่าจะช่วยกินได้บ้าง เนี่ยเห็นแบบจิ๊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 บนั่นไหม น่าจะเป็นปลาธรรมชาติที่มันมาตอนฝนตกค่ะ เวลาที่แดดออกน้ำเราก็จะไหลมาละ ไหลเบาไหลแรงก็ขึ้นอยู่กับความแรงของแดดด้วย น้ำก็ใกล้จะเต็มแล้วนะ เพราะว่าถ้าถึงขอบตรงนี้เมื่อไหร่มันก็จะล้นไปสระใหญ่ เดี๋ยวจะพาไปชมรอบๆว่าเรามีปลูกอะไรไว้บ้างแล้ว กล้วยที่เขาปลูกไว้นะคะ สวยเชียวว้าว เพิ่งจะเห็นว่ากล้วยก็เพิ่งออกปลี อันนี้เพิ่งขุดเมื่อวานว่าจะลงข้าวโพดค่ะ แล้วก็ริมรั้วนี่ก็ลงอัญชันแล้วก็ถั่วลันเตาค่ะ อันนี้ปลูกบักถั่วจ้า อันนี้ก็คือทำปุ๋ยหมักค่ะ ปุ๋ยหมักใบก้ามปู อันนี้พาชมสวนต้นแค ต้นมันปูจะไปขุดมา เกาลัดไทย กระท้อน star apple จะรอดไหม มังคุดเพาะเมล็ดค่ะ พี่ชายส่งมาให้ <laughs> อินทนิลน้ำหรือตะแบกก็ไม่รู้แหละ ปลูกให้มีดอกบ้าง กระท่อม สวัสดีจ้าเต่าทง ขนุน อันนี้ต้นมะริดค่ะ มะริดเป็นไม้เนื้อสวยนะ ผลก็ทานได้ด้วย ลูกมันอ่ะ เขาขายลูกละ 100 บาท ลูกเท่าลูกพีชเนี่ยแหละค่ะ อันนี้เรียกว่าลูกมะริดนะคะ ได้มาพร้อมกับสั่งต้นมะริด นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ ลูกละ 100 บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าข้างใน โอ้ หน้าตาเป็นอย่างนี้ มันมีเมล็ดด้วย เมล็ดเอาไปปลูกได้นะ มันหอมละมุน มีมา4ต้นค่ะ เรายังไม่มี สตังค์ทำรั้วนะคะ รั้วเราก็ยังเป็นรั้วลวดหนามอยู่ ดอกหญ้า ไผ่ซางหม่น อันนี้เขาเรียกว่าไผ่ด้ามขวาน สวยมากเลยนะ มันขึ้นตรง แล้วดูดิ มันขึ้นก็แตกหน่อ แล้วนี่ก็ไผ่ เราก็ตัดไปหลายลำแล้วเหมือนกัน ที่เห็นเขียวๆนี่คือ เป็นถั่วบราซิลที่เราจะปลูกไว้แบบคลุมดินค่ะ ต้นมะขาม ป้อม แบบนี้ อันนี้ไปขอมาจากร้านค้าเขาขายถุงละ20ไม่มีตังค์ซื้อ เลยเขาให้มา1ลูก บอกอมได้ทั้งวัน อันนี้บักทันจ้ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นต้น กะลาประพฤกษ์ และนี่อีกต้นหนึ่งต้นไผ่ที่เอามาพร้อมกัน แต่ต้นนี้แบบปลูกก่อนสักวันหรือ2วันนี้แหละ งามอะค่ะ ปลูกไผ่หลอดเด้เนี่ย เล่าให้พ่อฟังพ่อของเพื่อนที่ขุดมาให้อ่ะ พ่อดีใจใหญ่เลยว่าเอ้ยมันปลูกรอดเว้ย มันใส่ใจอยู่
เดี๋ยวพาไปดูโซนไม้ป่ากันค่ะ
บรรยากาศดีอะจ้ะ ต้นยางนานั่นของเพิ่นไงแล้วของเฮาฮอตะปลูกพี่น้อง แล้วที่นี่ดินมันสไลด์จ้ะ ปลูกลงแล้วดินสไลด์ลงบ้างเนี่ย กับพีเขาควาย นี่มะฮอกกานีค่ะ มะฮอกกานีก็จะปลูกยาวไปอย่างนี้นะคะ อันนี้คือจะเป็นทิวของไม้ป่าค่ะ เราจะปลูกให้เป็นซุ้มอุโมงค์นะคะ อันนี้ต้นอะไรอะสาทรหรือ อะไรสักอย่างนี่แหละ ต้นไม้ป่าซื้อมาอย่างละต้น2ต้น อันนี้ประดู่ป่าค่ะ ขุดมาจากที่นา นี่มะฮอกกานีชอบมะฮอกกานีปลูกยาวไปเลยค่ะ นี่เป็นทิวไปเลย แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็น ยางนา ต้นสัก พยุง กล้วย ประดู่ป่า มะค่าแต้ มะค่าโมง อะไรก็สลับกันไป สระหัวใจ พังค่ะพี่น้อง พัง อันนี้ดิฉันกำลังทำเห็ดฟางนะคะ เพาะเห็ดฟางแบบง่ายๆค่ะ แบบคนขี้เกียจ เอาฟางวางลงแล้วก็ ใส่ปุ๋ยคอกตรงกลาง แล้วก็โรยฟางนิดนึง แล้วก็ใส่เชื้อเห็ดค่ะ ก็ยำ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  แล้วก็คลุมด้วยฟางทับอีกทีนึงค่ะ เดี๋ยวเราดูว่ามันจะ มีเห็ดให้เราเก็บไหม คือเรามีฟางที่ เราสั่งมาเพื่อที่จะคลุมพื้นที่ แต่ว่ามันยังใช้งานไม่หมดนะคะ ก็เลย มาทำเป็น เห็ดฟางเนี่ยค่ะ
แล้วก็คอยรดน้ำเช้าเย็น เมื่อคืนฝนก็ตกหนักอีกแล้วค่ะ แบบนี้ก็ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้ แต่วันนี้ก็ออกมาชมสวนเหมือนเดิม
จะให้ดูเมฆฟ้าใสมากเลย เพราะว่า ฝนตกนะคะ ฝนตกทุกวันเลย ช่วงนี้ฝนตก วันนี้ก็ตกตั้งแต่เช้า ฟ้าใส หญ้าเขียว น้ำเขียว สระพังวันนี้จะพามาเดินชมสวน
ค่ะเดี๋ยว
นี่ลงมะพร้าวน้ำหอมลงไป 14 ต้นแล้วนะคะ วันนี้มีคนงานเขามาช่วยทำแท้งน้ำนะคะ สแตนตั้งแท้ง เขากำลังก่ออยู่ค่ะ น้ำทะเลสีเขียวมากเลย แต่เขียวธรรมชาตินะคะ อันนี้ไม่ได้ใส่สีอะไรนะ มันเขียวของมันเอง เพราะว่าฟางมันลง ดูสิเนี่ย มันเขียวเพราะฟางแหละ ดูดิ มันใสเลยนะ น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาเลย แต่ไม่มีปลานะ นี่ใกล้จะถึงนี่แล้ว ถึงขอบนี้ น้ำก็จะต้องล้นไปสระใหญ่ เมื่อวานปลูกต้นมะพร้าวรอบหมดแล้วนะ มะพร้าวน้ำหอม เอาบัวมาลงขึ้นด้วยแหละ อ๋อนี่แดดเริ่มมาแล้วน้ำก็จะเริ่มไหล นี่ ลึกแล้วนะคะ ตรงนี้ลึกแล้วนะ ไม่รู้ท่วมหัวหรือยัง แต่ก็ลึกแล้วแหละ ลงบ่ได้แล้วเด้อ ผู้ใดล่องกันระวังเด้อจ้ะทรายดูดอีกตั้งหาก ปกติแล้วถ้าฝนบ่ตกนะจ๊ะ น้ำที่มันไหลมา มันถึงมาตกตะกอนอยู่มุมนี่ เพราะว่ามันสุดแล้วเนาะ มันไปใส่บ่ได้แล้ว มันก็จะมาตกตะกอนร่วมอยู่ตรงนี้ แต่ตอนนี้ฝนมันตกน้ำมันได้ออกซิเจนจ้ะ ได้ระบายมันก็เลยบ่มีตะกอน แล้วพอดีมื้อนั้นก็พยายามเอาฟางขึ้น เนี่ยเขียวย่งเลยจ้ะ <laughs> เขียวพระอินทร์เลย มันเป็นเหมือนตะไคร่น้ำข้างล่างอ่ะ โอ้น้ำเขียวของฉันไหม ฝ่างามคักเด้จ้ะมึงนะ ไผ่ด้ามขวานที่พ่อของ เพื่อนคีขุดมาให้ สวยเลย หญ้าหางกระรอก ก็ต้นไม้ก็ปลูกน่าจะเกือบเต็มพื้นที่แล้วค่ะ ตรงนี้คือฟักทองไส้ไก่ จะลงต้นไม้รอบเลย เบิร์มใน แล้วก็ชานบ่อด้านบน กล้วยที่สวยงาม
เบิ่งแหน่ค่ะหวีบักใหญ่หนึ่ง
พี่คนงานที่มาช่วยงานวันนี้ มีดอกบัวดอกหนึ่งเอ้ยบานให้ชื่นใจตลอดที่พาไปเบิ่งสาหัวใจที่พังๆเด้อจ้ะน้ำมันสีดำแหมไอ้สานั่นแหม สงสัยเป็นเพราะว่ามันน้ำมันบ่ได้ระบายเพราะอันนี้น้ำมันยังได้แบบว่ามีออกซิเจนเนาะ โอ้ฟ้าใสจังเลย เห็ดฟางฉันเกิดไปบูบ่ทันได้ไปเบิ่งจ้ะ เนี่ยจ้ะน้ำเนี่ย มันเป็นสีดำไหม มื้อนั้นน้ำนิดเดียวพาเด็กน้อยลงก็ลึกอยู่เด้จ้ะ อันนี้ก็สิลึกลึกคักแล้วเพราะว่ามันถึงขอบตรงนี้แล้ว นี่จ้ะย่างลงชายหาดได้นำมีบัวนำ <laughs> บัวเน่าๆอยู่หนึ่งกอ อันนี้ฉันเสียบๆไว้ทั่วบราซิลก็ขึ้นดีอยู่ เดี๋ยวไปเบิ่งเห็ดฟางจักน้อยหนึ่ง มีเท่านี้แหละที่2ไร่ไม่ได้เยอะแยะอะไรบ่เคยเฮ็ดเท่ากับค่อยๆเฮ็ดไปตามแบบว่าแต่ว่ามันมีความสุขแหมบ่ค่อยอยากกลับบ้านเด้แบบว่ามันม่วนน่ะแหม ต้องออกมาเบิ่งไหมพี่น้องมันคิดฮอดมันอยากแบบออกมาเบิ่งทุกมื้อ หลังฝนตกหนักค่ะน้ำนี่เขียวอือเลย ไปดูซิว่ามันมีกลิ่นไหม ตะกี้ลงไปว่าจะไปดูน้ำโอ้โห ทรายดูดค่ะจมทรายเลย หลังฝนตกค่ะก็จะสดชื่นนิดนึง ดูสินกตัวเล็กๆเต็มเลยอ่ะ ต้นมะม่วงค่ะ เห็นไหมน่ะ นกตัวเล็กๆเพียบเลย น้ำเป็นสี มัทฉะ น้ำใหม่ผสมกับน้ำเขียว เลยกลายเป็นชาเขียวนม วันนี้มาสวนแต่เช้านะคะ มาชมว่าสวนของเราเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เมื่อวานฝนตกมา นิดนึงค่ะ กล้วย มาก
ยังฟูๆอยู่เลย
มื้อนี้พากันมาทำท่อจ้ะ ครอบครัวมาช่วยกัน มีพี่ชาย หลานชาย มาขุดท่อจ้ะ ฝังท่อ เพื่อที่จะทำก๊อกน้ำ เมื่อคืนนี้ฝนแฮงจ้ะ กิ่งบักม่วงหล่นลงเลย หักหมด ใส่ก๊อกสี่มุมเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้ เป็น 10 จุดจ้ะ สระก็ยังพังเหมือนเดิม แต่ว่าต้นไม้ต้นไหล พี่น้อง ต้นไม้นี่ขึ้นงามหลาย สวยไหม สวยมากเลยนะ มันขึ้นดีมากเลยแหละ ดูสิ ไผ่งามมากๆ ทีนี้หน้าที่ของฉันก็คือถมค่ะ เขาขุดฉันถม ที่เห็นเหลืองๆนั่นต้นถั่วบราซิลนะจ๊ะ มีดอกแล้วด้วยเด้อ ต้นเล็กๆแต่มีดอกแล้วนะ ขึ้นทั่วบริเวณแล้ว ตาโอก ตาโอก วันนี้ไม่ได้ทำกับข้าว วันนี้มาทำท่อ แต่ละมื้อมาแต่สวน มามื้อละ 10 เที่ยก็บ่ค่ำ มักแหม มันม่วนแหม มันเมื่อยบ่ ถามว่าเมื่อยบ่ มันก็เมื่อยตามปกติ เพราะมันร้อนเนาะ แต่มันก็ม่วนแหม มันสนุก มันมีความสุข มันอยากมา นอนอยู่ฝนตกจั่งซี้ก็คิดนำ มื้อวานนี้ฝนตกประมาณ พากันออกมาแล้วกับพี่ชายออกมาประมาณบ่าย 2 ครึ่ง ออกมาเฮ็ดท่อน้ำ พอแต่ออกมาถึงสวนเท่านั้นแหละ ฝนตั้งเค้ามา ขี้เมฆมาแบบ โอ้ น่ากลัวมากเลย ลมก็มาแฮง ก็เลยพากันฟ้าวกลับบ้าน พอไปถึงบ้านฝนตกจากจากจาก มื้อนี้ก็เลยพากันออกมาใหม่จ้ะเนี่ย ออกมาแต่เช้า ฟ้าวออกมาเบิ่ง เห็นต้นไม้ล้มเต็มหมดเลยจ้ะ ต้นบักตะกบ ต้นกล้วย ต้นหยังล้มหมดเลย กล้วยกำลังออกหน่วยแหม ฉันก็ โอ้ เสียดาย
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ให้ตะวันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ